สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มชมคลิปหลักกันเนาะเราก็จะพามาแจกโค้ดกันในเกม DropBlox กันก่อนเอง DropBlox ก็มีโค้ดเหมือนกันเนาะโอเค เราไปเริ่มดูกันดีกว่านะ ว่าเราจะมีโค้ดกี่โค้ดเนาะโอเค ไปดูกันเลย การใส่โค้ดในเกม DropBlox เนี่ยให้เรากดไปที่รูปนก Twitter ตรงนี้เลยเนาะอยู่ทางด้านขวามือของเรานั่นเอง แล้วก็คลิกไปก็จะนี่เลยขึ้นคำว่าโค้ดเนาะก็ไปสามารถติดตาม at play DropBlox on Twitter เนาะ for extra coins gems and links ก็สามารถไปติดตามช่อง Twitter นี้ได้เนาะเขาน่าจะแจกโค้ดใน Twitter นี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถเข้าไปจอยกลุ่มในเกมนี้ได้เนาะเราจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ในการได้รับบล็อกก็คือเจ้าบล็อกเลโก้อันนี้เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะใส่โค้ดแรกกันก่อนเลยสำหรับโค้ดนี้ release เนาะทุกคน submit ไปเลย นี่เราจะได้มา ห้าร้อย coins ใน ห้าร้อย coins ก็จะเท่ากับ blocks นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มชมโค้ดอันต่อไปเลยสำหรับโค้ดอันต่อไปก็จะเป็นนี่เลย free craft crate เอออ่านว่า craft หรือว่า crate เนาะโอเค submit นี่เลยเราจะได้ blocks มา สองพัน blocks เลยนะสำหรับเจ้าโค้ดนี้นั่นเองเนาะโค้ดส่วนใหญ่ในเกมนี้ก็หมดอายุเยอะพอสมควรเลยเนาะก็มีสองโค้ดอยู่เนาะเพราะเมื่อกี้ก็ลองแล้วก็มีหมดอายุบ้างเนาะอืมโอเคเราก็มีอยู่แค่สองโค้ดเท่านั้นเราไปเริ่มชมคลิปหลักกันเลยดีกว่านะว่าวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะทุกคนโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map DropBlox นั่นเองวู้ฮู้ก็นะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการได้ badges ลับนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าหน้าตา badges มันเป็นยังไง badges ก็เหมือนตราสัญลักษณ์ที่แบบเราทำภารกิจอะไรเราก็จะได้มาเนาะแต่ไอตราเนี้ยมันคือเป็นรูป question mark เว้ยเออ มันเท่ากับว่าเป็น badges ลับนั่นเอง แล้วก็การที่เราได้ badges ลับนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ skin นี้ด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูกันสำหรับนี่เลย skin He who cannot be found อ๋อ มันเป็น เอ่อ skin เป็นรูปเดียวกับ badges เลยเนาะ นี่เลย เป็นรูปเจ้าตัวน้อย น่ารัก ใสๆใส่แว่นเนาะ เออ ชุดมีหมวกไหมพรมถักอยู่บนหัวเนี่ย คือมันน่ารักมากเลยสำหรับเจ้า skin นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาสอนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ไอ ดี ที่ยังไม่มี skin นี้กันดีกว่าเนาะ โอเคทุกคนหลังจากที่เรากดคลิกเข้ามาก็จะอยู่ตรงหน้าล็อบบี้อย่างนี้เลยเนาะ เออ ก็เป็นอยู่ในธีมคริสต์มาสอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปนั่นเอง ให้เราเดินมาตรงสะพานนี้เนาะ เออ บรรยากาศสวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยจริง โอเค นี่มียังมีชุดแบบอันนี้อยู่เนาะ เออ สามารถเอา Robux มาซื้อได้อยู่นะ เพราะว่าหน้าล็อบบี้หลักมันไม่มีขายแล้วเนาะ โอเค ให้เราเดินมาตรงนี้ต่อนะ มันจะขึ้นป้ายตรงนี้นั่นเอง ให้เราไปตรง snowman ตรงนี้เลย นี่ทุกคน แล้วเราจะเห็นต้นไม้อยู่นะ ต้นปาล์มอ่ะ เออ ให้เราลงไปเนาะ เสร็จปุ๊บ ให้เราลงทะเลเลยตรงนี้ นี่นี่ตามมาเนาะ อ่า เหมือนเพื่อนจะรู้เหมือนกันนะว่าไปทางไหนเนาะ อ่ะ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 โอเค ให้เรามาทางนี้เสร็จปุ๊บก็ให้เราไปทางนู้นต่อเนาะ ที่จริงเราน่าจะเห็นแล้วนะฝั่งนู้น เราอ้อมทางนั้นก็ได้ โอเค อยู่นี่นี่นี่ เสร็จปุ๊บ ให้เราเอาตรงมาทางนี้เลยทุกคน เราจะเห็น เห็นปะ นี่ โอ้โห คนได้ skin เยอะเลย นี่มันจะเป็นหุ่นอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่คนนะ อันนี้คือหุ่นที่เขาวางไว้นั่นเอง แล้ววิธีการที่เราจะได้ badges นี้คือให้เราไปแตะเขาเนาะ ไปแตะเขา นี่ไงทุกคนเห็นปะ badges ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูนะว่า skin มันจะเหมือนกับที่เราโชว์หรือเปล่านะ โอเค เรากดมาที่กระเป๋าเนาะ นี่กระเป๋าอยู่เป็นสีม่วงๆนี่ไง เออ เราก็จะได้ skin นี้มานั่นเองเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีตามใจชอบได้เลย ดูดี so cute เนาะ โอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็พามาสอนวิธีการได้ badges แล้วก็ skin สุดน่ารัก skin นี้นั่นเอง โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย